สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับ เข้าร่วมประชุมนะครับ ผู้ปกครองนะครับของสายชั้นป ห้า นะครับ โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ อ้าวเราจะทำยังไงนะครับอ่ะอันดับแรกเราต้องมีแอปพลิเคชัน ไลน์ ในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ แล้วเราก็นะครับเข้าไปในเมื่อเข้าไปใน ไลน์ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปหาห้องนะครับ ห้องเรียนของตัวเองนะครับ อย่างเช่นผมสมมติผมอยู่ป ห้าทับสาม ผมก็เข้าไปในห้องเรียนห้องป ห้าทับสาม ห้องรวมป ห้าทับสาม ซึ่งคุณครูนิชานะครับ ก็จะส่งลิงก์การเข้าร่วมประชุมนะครับ พอเข้าร่วมพอเราแตะเข้าไปในลิงก์เราก็สามารถเข้าร่วมประชุมได้แล้วครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะ เริ่มเลยครับ อันดับแรกนะครับเข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนนะครับ อ่ะเมื่อเข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ เสร็จแล้วอ่ะผมสมมุตินะครับผมขอสมมุตินะครับ ผมเข้าไปใน ห้องเรียนนะครับ เข้าไปในห้องเรียนนะครับ สมมติอันนี้คือห้องเรียนของผมแล้วนะครับอ่ะสมมติผมอยู่ป ห้าทับห้าอันนี้คือห้องเรียนป ห้าทับห้านะครับ เราก็ไปแตะที่ลิงก์การประชุมผู้ปกครองสายชั้นป ห้า นะครับ พอแตะเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะมีหน้าจอโผล่มานะครับ ให้เราคลิกคำว่าเข้าร่วมนะครับ แล้วก็ ตกลงที่จะใช้โปรไฟล์นี้นะครับ อ่าเมื่อเข้าร่วมเสร็จแล้วนะครับดูดีๆนะครับ เมื่อเข้าร่วมเสร็จแล้ว อันดับแรกนะครับ ช่วยช่วยช่วยไปแตะที่ปิดไมโครโฟนก่อนนะครับทำไมล่ะอ่าถ้าเราไปปิดถ้าเราเปิดไมโครโฟนนะครับ คนร้อยคนเสียงไมโครโฟนจะเข้าไปอยู่ในห้องประชุม รวดเดียวเลยนะครับ เราต้องปิดไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะฟังนะครับนโยบายหรือฟัง คำชี้แจงจากประธานน่าจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ หรือหัวหน้าสายชั้นนะครับ เมื่อเราฟังเสร็จแล้วเราอยากมีข้อซักถามอะไรนะครับ เราอยากมีข้อซักถามอะไรนะครับ ให้เรานะครับ แตะตรงที่เปิดไมโครโฟนนะครับ ถ้ามันคาดอยู่แสดงว่ามันปิดอยู่นะ ถ้าเราไปแตะหนึ่งครั้งมันจะเปิด แล้วเราสามารถพูดคุยกับประธานหรือพูดคุยเข้าไปใช้เสียงเข้าไปในห้องประชุมได้ เมื่อเราพูดเสร็จแล้วนะครับ หรือตอบข้อซักถามต่างๆ เสร็จแล้ว เราควรจะปิดไมโครโฟนนะครับ เมื่อเราปิดไมโครโฟนนะครับ เสียงก็จะไม่เข้าไปอีก นะครับ เป็นการจบการพูดของเรา แต่ถ้าอยากพูดเมื่อไหร่กลับมาที่ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็แตะตรงที่เปิดไมค์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็นะครับสิ่งสำคัญนะครับ ผมเห็นหลายคน ออกไม่เป็น การออกต้องไปตรงที่สัญลักษณ์วางสายนะครับ เมื่อแตะปุ๊บมันจะออกทันที มันจะถามว่าคุณต้องการออกไหม เราก็ตกลง นะครับ ก็เป็นการออกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมแนะนำการใช้ไมโครโฟนเรียบร้อยแล้วนะครับ ของการใช้ประชุม Line Meeting แล้วก็การวิธีการออกนะครับ ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ